ปราสาทตามอนทอมเนี่ยจริงๆเราคือไม่ต้องพูดเลยก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของไทย มันเป็นของกัมพูชาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าแค่ชื่อก็เป็นชื่อของกัมพูชาแล้ว ตามอนทม
หนุ่มเขมรออกมายืนยันปราสาทตาเมียนทมเนี่ยเป็นของเขมร 100% ว่าอย่างนั้นนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณ ช่วงเกือบเที่ยง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาดูขาประจำ เขมร ทำคลิปออกมายืนยันอีกแล้ว ปราสาทตาเมียนทมเนี่ยเป็นชื่อเขมรเป็นของเขมร เดี๋ยวลองไปฟังคลิปก่อนนะครับทุกท่าน
ปราสาทตามอนทอมเนี่ยจริงๆเราคือไม่ต้องพูดเลยก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของไทย มันเป็นของกัมพูชาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าแค่ชื่อก็เป็นชื่อของกัมพูชาแล้ว ตามอนทม ถ้าเอาเป็นภาษากัมพูชาเลยก็คือชัดๆง่ายๆเป็นของเจ้าของอ่ะ ตามอนทม ไม่ใช่ตามอนทอมไม่ใช่ตามอนทอมนะ ต้องเข้าใจสำเนียง ชื่อไม่ใช่ของไทยยังไงก็อย่าพยายามอะไรที่มันไม่ใช่ของตัวเองก็อย่าฝืน
ผมอยากที่จะถ้าคุณอยากจะแก้มือคืนเนี่ย ขอเวลาอีกสัก7 วันไหม แล้วเปิดศึกกันใหม่ แล้วว่ากันเลย แล้วค่อยหยุดหลังจาก7 วันหลังจากนี้ไป
นี่คือ คุณในที่นี้คือ
คุณคือเขมรนะครับ นี่คือ
นี่แหละครับทุกท่าน เขมรถ้าอยากได้ ก็รีบมาเอานะ F16 จอดรอเป็นฝูง จะมาเอาตอนไหนก็รีบมาเอาเร็วๆ ถ้ายืนยันว่าเป็นของเขมร อย่างที่ผู้พันเบิร์ตได้พูดไว้นะครับ ถ้าเขมรยังข้องใจเนี่ย เล่นนอกกติกาก็ได้นะ หลัง 7 วันนะครับต่อเวลาไปอีก 7 วันจะได้หายข้องใจนะครับ บอกว่าเป็นของเขมรชื่อเป็นภาษาเขมรเอาในบ้านมึงมึงก็ต้องเรียกเป็นภาษามึงไง ในประเทศไทยเขาก็เรียกเป็นภาษาไทยไง มึงจะให้ไปเรียกเหมือนมึงได้ยังไง คนละประเทศกัน มึงไม่เห็นเหรอครับประเทศไทยเขาเรียกเขมร มึงยังเรียก กัมพูเจียเลย มันเรียกไม่เหมือนกัน ในประเทศลาวเขาก็เรียกกัมพูเจียบางทีเขาก็เรียกเขมร มึงจะให้เรียกอะไรออกเสียงยังไงอีกเหมือนที่อะไรนะผู้หญิงเขมรที่ทำคลิปออกมาบอกว่า ออกเสียงให้ถูกนะเขมรเขมรเขมรกูจะเรียกเขมร กูไม่เรียกเขมร ทำไมอ่ะ นะครับ ถ้าคิดว่าปราสาทตาเมียนทมเนี่ยเป็นของเขมรนะ ให้เขมรมาสร้างรั้วกั้นเลย กล้าหรือเปล่านะครับ ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของเขมรกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ เห็นแต่มีแต่ทหารไทยล้อมเต็มหมดเลย นะครับ ท่านแม่ทัพภาคที่2ก็ยืนยันนะปราสาทตาเมียนทมอยู่ในการควบคุมของทหารไทยนะครับตอนนี้ อย่าไปเชื่อโฆษกเขมรนะ พูดมั่วนะครับอยู่ภายใต้กัมพูชาควบคุม นะฮะ ตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องเป็นของเขมรหรือไม่เป็นเนี่ย ศพทหารเขมรยังไม่กล้าข้ามมาเอาเลยเนี่ย ต่อสู้กันมา10 กว่าวันแล้วเนี่ย ทิ้งศพเกลื่อนนะครับ เหม็นไปทั่วนะครับในเขตพื้นที่นั้นเลย แล้วจะมาต่อสู้ยังไงอะนะครับ ฮุนเซนเนี่ยก็ถือว่ายอมแล้วนะฮุนเซนตอนเนี้ย ล่าสุดนะครับนี่ครับมาดูฮุนเซน มหาลัยรามคำแหงถอด ถอน ฮุนเซนนะครับ ที่เคยมอบ กิตติมศักดิ์ นะครับยกย่องเป็นรัฐบาลกัมพูชาเชื่อมความสัมพันธไมตรี ฮุนเซนเนี่ยออกมาตอบโต้เลยนะ บอกว่า เรื่องการถอดถอนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าขำฮุนเซนโพสต์ลง เป็นสิ่งที่น่าขำ ผมนี่แทบจำไม่ได้เลย ผมโยนทิ้งตั้งแต่ปี 2008 ตั้งแต่ปีที่ทหารไทยเนี่ยบุกรุก ถล่มมาที่เขาพระวิหารลุกพื้นที่เขมรผมโยนทิ้งเลยไม่มีความหมาย แล้วฮุนเซนยังบอกว่า ความรู้การศึกษาที่ผมมีไม่ได้มาจากมหาลัยรามคำแหง มาจาก ชาวกัมพูชา ที่สั่งสอน ในหัวคิดและมันสมองของฮุนเซนนะครับ เห็นไหม ขนาดผู้นำมันยังเนรคุณเลย แล้วจะให้ประชาชนคนในประเทศมันรู้จักบุญคุณของประเทศอื่นคนอื่นที่เคยช่วยเหลือไหมกูถามหน่อยนะครับ หรือเขมรจะปฏิเสธนะครับหรือเขมรจะปฏิเสธว่าไม่เคยเข้ามา ช่วยขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยนะครับ แล้วถามหน่อยนะครับว่าเขมรเคยช่วยเหลือไทยอะไรบ้าง ตั้งแต่ก่อตั้งเป็นประเทศเขมรขึ้นมายังไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นคือ ทำคลิปออกมาทำเป็นโหแอปนะครับ ใช้แอปนั่งแอปนะครับ กูว่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้ตัวนี้นะเอาพูดตรงๆนะ ทำคลิปใส่นุ่งใส่หนวดนะครับโอ้โห อันนี้คือในเขมรหน้าตาดีที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย ถึงได้ออกคลิปบ่อยเหลือเกินนะครับ โชว์ skill ประมาณว่าคนเขมรก็มีคนหน้าตาดีนะครับ เพราะฉะนั้นคืออย่าไปเอาหน้าตาผู้นำเขมรไปเป็นตัวชี้วัดนะ ผู้นำเขมรคือหน้ากันดารอยู่แล้วฮุนเซนทุกคนดูหน้าฮุนเซนนะกันดารจะตายเหมือนเขาพระวิหารเลย เหมือนปราสาทนครวัด นะครับ แต่ว่าฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นคนที่ รู้ทุกอย่างในประเทศไทย ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยโอ้รู้ไปหมดนะครับ แสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองแทรกแซงการเมืองไทย ทำทุกอย่างคิดว่าฮุนเซนอาจจะหลงตัวเองไงเพราะว่าตัวเองเคยมีอำนาจสูงสุดในกัมพูชาแล้วคนกัมพูชาต้องอยู่ใต้อำนาจของฮุนเซนตลอดเวลา คนกัมพูชาคือลืมตาอ้าปากไม่ได้ไง คิดว่าอำนาจที่ตัวเองมีมันจะควบคุมมาที่ประเทศไทยแล้วประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับประชากรไทยจะต้องให้ความเคารพฮุนเซนนะครับขอโทษนะครับมันคนละประเทศกัน นะครับฮุนเซนไม่ได้อยู่ในสายตานะเอาพูดจริงๆนะ ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีผู้นำที่ไม่เป็นมิตรกับประเทศไหนเลย นะครับสร้างศัตรูไปทั่ว นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับอย่างที่ผู้พัน ท่านได้กล่าวไว้นะฮะว่าถ้าข้องใจนะครับต่อเวลา7 วันได้นะครับ ถ้าอยากวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้คืออย่าว่าแต่ศพ ทหารนะ ศพระดับผบ.นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดกลาโหมไม่รู้จะโดนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าที่ผ่านมา10 กว่าวันเนี่ยมีแต่ผบ.ใหญ่ๆนะครับเขมรที่เป็นปุ๋ยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ